เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้คุณครูเห็นนกสองตัวจุ๊บกันค่ะ บนหลังคา นกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบเจี๊ยบสองตัว บนหลังคา เอ๊ะเมื่อกี้จุ๊บกัน ไปละ ดูนกน้อยตัวนี้สิฮะเออบินมาอีกแล้ว สามตัวสี่ตัว โอ้โห บินจากหลังคาโน้นมาหลังคานี้ค่ะ โอ้ โอ้ เออ ดูนกเดิน ดูนกเดิน เดี๋ยวดู เดินไปไหน เดินไปไหน เดินตามกันไป ไปละ